สวัสดีเช้าวันเสาร์วันที่ 14 นะครับ นี่ก็ครบรอบ1 เดือนในการปลูกฟักทองแล้วครับ วันนี้ จะมานำเสนอ เกี่ยวกับการให้ปุ๋ยฟักทอง ครั้งที่แล้วเป็นแบบให้แบบเวนจูรี่แต่ว่ามันช้าครับ ดูดช้าผมก็เลย ให้ปุ๋ยแบบใหม่ นี่คือให้ปุ๋ยแบบ ดูดหน้าเครื่องครับ คือภาษาให้ปุ๋ยเขานะครับ ดูดจากปั๊มหน้าเครื่องคือหมายความว่า นี่น้ำบาดาล ที่ดูดขึ้นมาครับตามสายสีฟ้า จะดูดขึ้นมาถูกดูดขึ้นมา แล้วก็จะมาตรงปั๊มพาลอยผมก็จะเปลี่ยน ใช้ เกลียวใน2 นิ้วกับ3 ทาง2 นิ้ว มาเชื่อมกับตัวสายยาง แล้วก็ทำตัวดูดปุ๋ย คือท่อนี้4 หุนท่อเล็กแล้วก็เชื่อมต่อ ท่องอ4 หุนแล้วก็บนวาล์ว4 หุน สายยาง แล้วก็ สายยางต่อเข้ากับ ตัวถังดูดปุ๋ย ระบบทำงานจะเป็นงี้ครับ แล้วก็จะดูดปุ๋ยเข้าไป ดูดปุ๋ยเข้าไปพร้อมกับน้ำบาดาลที่สูบขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ก็จะไปพร้อมกันเลยครับนี่พอแรงดูดก็จะเข้าไปนี้แล้วก็จะออกมาจาก ทางออก เข้าไป พอดีน้ำมันเป็นทรายครับมีแต่ทรายก็เลยไปพักถังไว้ แต่ถ้าเป็นทรายก็ต่อท่อนี้ เข้ากันนู่นได้เลยที่ผมชี้แต่นี่คือมันเป็นทรายก็ต้องพักถังแล้วก็ออกมา กลไกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ออกมาเนี่ย แล้วก็จะทำ วาล์วน้ำไว้เป็นสลับ เป็นบนสลับไปสลับมาครับ วาล์วน้ำบน คือนี่เป็นข้อต่อ3 ทางรถ4 หุน ทำวาล์วแล้วก็มาทำเป็นวาล์วน้ำก๊อกน้ำพูดง่ายๆเปิดรีไว้ใส่นี้ แล้วก็ละลายปุ๋ยแล้วก็จะดูดไปเงี้ย เราก็จะไม่ต้องเติมน้ำไปเดินมาเติมน้ำครับ เปิดใส่ค่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะวนอยู่เงี้ย ทีนี้ วนอยู่งี้ก็ อีกส่วนหนึ่งเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเข้าแปลงไปเลย เข้าแปลงไปนู่น ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูแปลงกันครับ นี่ครับ ปุ๋ยก็จะมากับสายน้ำหยด นี่ครับ นี่เลย มาถึงที่เลยครับเราไม่ต้องไปเดิน ใส่ให้เมื่อยตุ่ม คือรากฟักทองเขาตอนนี้ก็กระจายแล้วล่ะ ตรงนี้เขาก็ได้กินครับนี่มันจำเป็นต้องอยู่ใกล้ต้น บริเวณนี้ ได้กินทั่วถึงนะครับเพราะรากเขามาไกล เราก็ไม่ต้องเดินใส่ การใส่อัตราใส่ก็คือ ผมจะใส่5 กิโลต่อ3ไร่ หรือประมาณ 2-3 โลต่อ3ไร่จะใส่ทุกวันครับเช้าเย็น คือเราจะไม่ได้อัดใส่เยอะทีเดียวเลย ให้เขาได้กินทุกวันครับ มันจะใส่ทีละน้อยทีละน้อย เราจะไม่ได้ใส่แบบว่าถ้าเป็นใส่แบบ เดินใส่หยอดใส่เงี้ยอาทิตย์หนึ่งใส่ เพราะว่า ปุ๋ยตัว15 15ตัวฟอสฟอรัสนี่ก็มีอายุถึง 6-7 วันแต่ถ้าไนโตรเจนหรือยูเรียนี่ประมาณ6 ชั่วโมงก็ หมดฤทธิ์ นี่ครับนี่ ก็จะได้กิน เป็นการให้ปุ๋ยแบบ ยุคคนขี้เกียจครับ กับฟักทองก็กำลังงามครับ เป็นไอเดีย ใหม่ๆครับ จริงๆก็ใหม่ๆแล้ว <laughs> แล้วก็ทำกันมาผมก็ได้ดูจากประสบการณ์ดูจาก YouTube ดูจากรุ่นพี่เขาทำ ก็ได้ทำตามเขาครับ เพราะว่าไอ้เวนจูรี่มันดูด อัตราดูดช้ามาก เลยต้องใช้แบบนี้ เร็วครับเร็วปื๊ดเข้ามาเลย โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับครับขอบคุณครับ